นี่จ้ะ หอยเชอรี่ที่ต้มแล้วนะคะ วิธีกินที่แบบปลอดภัยที่สุดหรือสะอาดที่สุด มั่นใจที่สุดนะ แล้วแกะตาออกนะคะ เอาไส้เอาก้นมันออกนะคะ ดึงเอาแต่หัวมัน แล้วก็เอาตามันออกนำเด้อจ้ะเด้อ <coughs> ตามันที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ กินจั่งใดก็บ่คิดนะคะ นี่วิธีกินที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะคะ นี่ต้มให้สุกๆ ซะก่อนนะคะ เอาตาตรงนี้ออกไปนะคะ ดึงก้นหอยออกไป มีแต่หัวใหญ่ๆ จ้ะ นี่ดึงเอาหัว เอากระเพาะ เอาก้นมันน่ะ ที่มันกินพวกดิน พวกผัก พวกหยังออกไปนะคะ นี่ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ สิเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ค่ะ เอาผัดนะคะ เอาไปตำส้มตำนะคะ คันมันใหญ่หลายก็ซอยให้มันเป็นตอนน้อยๆ นะคะ แต่ผู้ลางคนก็เอาไปเสียบไม้เด้อจ้ะเด้อ เสียบไม้แล้วก็เอาไปย่างกินนำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เนี่ย กินแบบนี้กินคือแบบกินบ่คิดเลยจ้ะ กินแบบสบายใจเลย นี่สิเอาไปก้อย สิเอาไปหยังก็แล้วแต่นะคะ ต้มซะก่อน ต้มให้มันสุกๆ จ้ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ จ้ะ โอ้ย คันไปซื้อเขานะคะ แค่หอยแกะแล้วนี่นะ โลละ 120 นะจ๊ะ บอกไว้ก่อนนะคะ คันเขาเฮ็ดเป็นถุงมาขายถุงละ 50 บาทจ้า นี่ ไว้น้อยๆ ก็นี่ซ้ำ เคยซื้อมากินแล้ว ตอนนี้ฮู้จักหม่องไปหาแล้วนะคะ ทำความสะอาดให้มันดีๆ คันเฮาว่ามันหลายโพด เฮาก็ฟรีซไว้นะคะ ฟรีซไว้ในช่องฟรีซนะคะ มันจั่งสิบ่เสียนะคะ ฟรีซไว้แล้วยามเอามากินก็มาต้มน้ำร้อนลวกซะก่อนนะคะ นี่ เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่จ้า เฮ็ดได้แล้ว โอ้ย เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ วิธีกินหอยเชอรี่แบบสบายใจ กินแล้วแซ่บๆ กินง่ายๆ บ่ต้องไปนั่งแกะนั่งหยัง แกะต้มแล้วแล้วแกะให้เรียบร้อย แกะตาออก เอาดาก เอาก้นมันออก เอาไส้มันออก เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน เอาแต่หัวหอยล้วนๆ นี่จ้ะนี่ แล้วก็ไปล้างน้ำอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ว่ามันหลายโพด เฮาก็เอาฟรีซไว้ในช่องฟรีซไว้ถ้ากินงวดหน้านะจ๊ะ มื้อนี้สิตำนะคะ สิตำใส่กับส้มผัก แล้วก็ตำใส่ขนมเส้นจ้า มาเด้อ มากินตำหอยเชอรี่ น้ำสุขอยู่ที่ใจ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า